พระบารมีแผ่ไพศาลทรงสถิตองพระบาท ของสวนกีฬากมลและประธานใหญ่บริษัทเครือ เอฟ บี ที ความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ชิงถ้วยพระราชทานสนามหนึ่งณบัดนี้ครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีครับที่ บี เอ็ม เอ็กซ์ Thailand Championship
ลาเฟลิโน ราเฮนดา from one number one leader it happiness เรียนเชิญท่านพลเอกเทิดศักดิ์ โตสาโรจน์นะครับมอบรางวัลต่อให้กับนักกีฬา ตัวแทนทีมชาติไทยลงทำหน้าที่กับนักกีฬา ตัวแทนประเทศต่างๆครับ มาแล้วครับ เยาวชนชายคนเก่งของเราที่จะเป็นตัวแทนนะครับ เทพมหานครรู้ใจเราฟังครับ มาคว้าแชมป์อีกหนึ่งรายการครับสำหรับทิติชยาขาวดี ยินดีด้วยกับนักกีฬาทั้งต่างๆสโมสรต่างๆขอแสดงความยินดีครับ
ปีนี้เป็นรอบแรกรอบ สะสมคะแนน ไปโอลิมปิกนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมีนักกีฬา มาร่วมจัดการแข่งขันทั้งคนไทยทั้งชาวต่างประเทศอย่างคึกคัก พอสมควรเลยนะฮะทราบตัวเลขว่าประมาณสี่ร้อยกว่า คนนะฮะ การแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ผมมาดูเนี่ยสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่เนี่ย ก็เป็นสนามที่ได้มาตรฐานโลก นะฮะได้มาตรฐานโลก สนามที่ผม ได้มีมีประสบการณ์ดูอยู่อีกสนามหนึ่งก็คือที่พิจิตรซึ่งเริ่มสร้าง สมาคมจักรยานกับอองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมมือกันสร้าง แต่ยังไม่เสร็จจวนจะเสร็จแล้ว นะก็มาดูแล้วก็จะเอา สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์นำไป พัฒนาที่จังหวัดพิจิตรเพื่อให้ได้เป็นมาตรฐาน สนามมาตรฐานของ การแข่งขัน บี เอ็ม เอ็กซ์ International ด้วยนะครับนะครับก็ต้องขอขอบคุณสมาคม จักรยานแห่งประเทศไทยที่จัดการแข่งขัน บี เอ็ม เอ็กซ์ ขึ้นมาในครั้งนี้ครับ